ไม่สนใครว่าถูกรถแพงว่าติดไฟแดงเหมือนกันไงไม่เคยอวดโอ้คุยโววันเนื้อใครเกยมตัวเสมอมสไตล์กูอิสมาไลจบการศึกษาแค่ปกเกมอะไรเกเร,เ,กเ,รเซเเลเรไม่จบแม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบ้าน กูม,มึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูสุบะไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รักลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังถัดสัดทายไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันฟ้าถ้ามึง ยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามมึงจงฟังให้ดีถ้าตียังเยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับ ยักษ์ศักดั์ศรีมาณตอนนี้มีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่พาเชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเลขก,กูไม่ได้หวาคอนเฟิร์มจะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากปลากลัมหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีคอยอยู่ได้กูไม่แค่์คำคนกูไม่สนคำา่ามีคนรักต้องมีคนเกลียนน้องเงย ยับจมยมได้ดีคนอินชาพี่เจอมาเยอะน้องเอ้ยตัตงแต่เป็นศกไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังไห้ฟันฟ้นถาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รักลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืดบนฟระสุธาจงอย่าเดินกลับยลังทับสัตวาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังไห้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รักลามึงจงฟัง ตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกำสัทพาเอาทุกคาดูถูกเป็ีมาเป็นเรือไปพลักดังให้เหมือนกูหทางจะไปแสงไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่ากูนี้กูจะไปถึงเส็นชัยไม่เป็นดังกันอย่าผิดหวังไอ้ฝันทามนึงยังมีชีวิตและดววอาทกติน ยังยืนบนผระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาไม่เป็นน้ำมอย่าผิดหวังให้บ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนผระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธา ก็บบบบแพงกว่าติดใ,ใรแงกัน,กนไงไม่เคยอวนโอ้คุยโววันเนื้อใครเรียกตัวเปนเมอร์สไตล์กูอิสมาไลจบการศึกษาแค่ป .6 เก่งมาเลยเกเรแแเซเพรเนไม่คุณชมแม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบไม่ลงไม่เรียนลรวเดินเส้นทางอาชีพตลงแย่ได้ตังค์วันแรกค่าแรงหนึ่งร้อยบาท พอแทบกดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองหูวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูสุกตายไม